ประเด็นหลักของคลิปนี้เราต้องการขายรถ Pajero Sport ในรุ่นเริ่มต้น แต่ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกออปชันได้ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากซื้อแค่ตัวเริ่มต้น และอยากใช้ออปชันฟังก์ชันแค่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ วันนี้เราจะพามาดูคันจริงครับ พามาใช้ระบบ Advanced Safety หรือระบบอื่น ๆ ที่ Mitsu VNT จัดเตรียมไว้ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับ ผมจะพามานอกสถานที่นำรถคันนี้มาถ่ายนอกสถานที่กันครับ ประเด็นหลักของคลิปนี้คือเราตั้งโจทย์ว่าเราต้องการขายรถ Pajero Sport ในรุ่นเริ่มต้น แต่ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกออปชันได้ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยอยากซื้อแค่ตัวเริ่มต้น และอยากใช้ออปชันฟังก์ชันแค่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ วันนี้เราจะพามาดูคันจริงครับ พามาใช้ระบบของตัว New Mitsubishi Pajero Sport เกี่ยวกับระบบ Advanced Safety หรือระบบอื่น ๆ ที่ Mitsu VNT จัดเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้ฟังก์ชัน แต่ไม่อยากได้ทั้งหมด ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราก่อนเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆ มาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวต้องอัปเดตราคา New Pajero Sport 2022 ก่อนว่ามันถูกปรับเปลี่ยน model year ปี 2022 นี้นะครับ มันจะมีผลิตมาด้วยกันตั้งแต่ตัวเริ่มต้นในรุ่น GT Plus ในรุ่น GT Premium ที่เป็นขับ 2 และ GT Premium ในรุ่นขับ 4 และรุ่นพิเศษที่เป็น Elite Edition ขับ 2 และ Elite Edition ในรุ่นขับ 4 แล้วก็จะมีรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Ralliart ซึ่งราคามันจะถูกปรับเปลี่ยนตามลำดับขั้นดังนี้ครับ และราคาในแต่ละรุ่นครับจะถูกปรับเปลี่ยนมาตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นมาครับ และวันนี้ผมจะพามาชมในราคา model year 2022 ที่ถูกปรับราคามาแล้ว แล้วใส่ออปชั่นฟังก์ชันจริง ที่เราเคยพูดไว้ทุกคลิป แต่ไม่เคยใส่เข้าไปให้ดูจริงๆ และไม่เคยพาไปใช้งานจริงๆ ว่า เฮ้ย พอใส่แล้วมันสามารถใช้งานได้แบบตัวที่มันมาจากโรงงานหรือเปล่า คันนี้ครับคือ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น GT Plus GT Plus ราคาอยู่ที่ 1,374,000 บาท สีขาวบวกอีก 15,000 บาทครับ และออปชันที่เราใส่เข้าไปเดี๋ยวผมจะไล่ทีละจุดนะ จะมาพูดรายละเอียดแล้วกันว่ารถคันนี้เนี่ยมันใส่ฟังก์ชันอะไรแล้วมันมีประโยชน์ยังไงกับชีวิตประจำวันเราบ้าง อย่างแรกนะครับสำหรับฟังก์ชันที่ใส่เข้าไปและจัดโปรโมชั่นด้วย ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงเดิมเนี่ยมันไม่มีนะครับโลโก้ด้านหน้าของ Mitsubishi เนี่ยมันจะเป็นแบบ พอเป็นตัวในรุ่นที่มันใส่อัปเกรดฟังก์ชันแล้วเนี่ยมันใส่ระบบเทคโนโลยีที่มันทำงานเกี่ยวกับตัวระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง รวมไปถึง Adaptive Cruise Control ระบบล็อกความเร็วแปรผันตามรถคันข้างหน้าจนจุดหยุดนิ่งนะครับซึ่งใน รุ่นนี้มันใส่มาด้วยนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน หน้าจอ LCD ขนาด 8 นิ้วนะครับ พร้อมสวิตช์ control ที่พวงมาลัย สิ่งที่เราเพิ่มเข้ามามีอยู่ 2 จุดนะ เมื่อกี้ผมลองใช้มาแล้วแหละ แล้วเดิมมันเนี่ยมันไม่มีในรุ่น GT Premium มันก็ไม่มีคือ Speed Limit รวมไปถึงตัวสัญญาณถอยด้านหลังครับ ตัวสัญญาณถอยด้านหลังเนี่ยมันจะมีเสริมเข้ามาเป็นเสียงใหม่ เดิมเนี่ยมันจะมีเสียงดังติ๊ดแล้วก็จบเสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดถ้าเป็นรถปกติทั่วไป แต่พอเป็นรุ่น GT พัทที่เราอัปเกรดฟังก์ชัน เสริมฟังก์ชันเข้าไปแล้วเปิดระบบเสียงถอยเนี่ยมันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งที่เดิมมิตซูเนี่ยมันไม่มีนะครับฟังก์ชันหนึ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยไหนๆก็แต่งแล้วไหนๆก็เทพแล้วใส่มาให้ดูจริงๆ แล้วก็มาดูการใช้งานว่าระบบนี้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่าในกรณีที่เราติดตั้งออกจากโชว์รูมเฉพาะโชว์รูมมิตซู BNT เท่านั้นนะครับคือระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนครับ BSW LCA รวมไปถึง RTCA Rear Cross Traffic Alert ระบบพวกนี้มันมีประโยชน์กับการใช้งาน และก็มีประโยชน์ในกรณีที่เราใช้ชีวิตประจำวัน ในทุกๆวันที่มันมีการจราจรแบบติดขัด หรือการจราจรที่มีการสัญจรที่เยอะขึ้นนะครับระบบพวกนี้มันจะช่วยให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นรถที่มี body ตัวถังที่ใหญ่ รถที่มีขนาดที่ใหญ่เนี่ยมันจะช่วยให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับย้อนกลับมาด้านหน้าอีกด้านหนึ่งครับคือตัว sonar Parking Sonar เนี่ยเดิมทีในรุ่น Pajero GT Plus เนี่ยมันจะมีแค่ตัวด้านหลังที่เป็น Parking ที่เป็นตัวเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหลัง ส่วนในรุ่นนี้ครับเราติดตั้งตัวระบบเตือนการชน ระบบ Adaptive Cruise Control เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็เลยใส่ตัว Parking Sonar ที่เป็นเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหน้าเข้ามาให้ด้วย มันก็จะใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่าย สะดวกกับการใช้งานในชีวิตจริงได้มากขึ้นเนี่ยนะครับในรุ่นนี้ติดตั้งไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปลองใช้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ลานแคมปิ้งนะครับบ้านบอสนะครับแคมปิ้งอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากเจ้าของ แล้วก็เรานำรถคันนี้ครับมาเช็คอินในจุดที่คิดว่ารถคันนี้เนี่ยมันอยู่ในสถานที่ไหนมันก็สวย มันไม่ได้สวยแค่อยู่ในโชว์รูมนะครับ รถคันนี้เนี่ยเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการซื้อตัวเริ่มต้นแล้วไม่ได้อยากได้ตัวท็อป อยากได้ตัวเริ่มต้นเท่านั้นนะและอยากได้ฟังก์ชันให้มันเหมือนกับตัวท็อปในบางรายการเท่านั้น ไม่ได้อยากได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าประเภทนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปลองใช้เกี่ยวกับระบบฟังก์ชันที่เราติดตั้งเข้าไปในรุ่น Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น GT Plus และอัปเกรดฟังก์ชันเฉพาะ Mitsu BNT เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปลองใช้กันครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับจะพามาลองใช้นะครับเกี่ยวกับตัวระบบ Rear Cross Traffic Alert คือตอนนี้ผมจำลองสถานการณ์โดยการถอยออกจากร้านข้าวที่เรามาทานกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถอยออกไปให้ดูว่าข้างหลังเนี่ยคือถนนที่มีรถสัญจรอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ได้ยินเสียงอยู่นี่คือเสียงถอยเกียร์ถอยนะครับ เป็นเกียร์ถอยที่เราเปิดฟังก์ชันให้สำหรับลูกค้าที่ติดออปชั่น accessory ที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้เห็นไหมสังเกตไหม มาแล้วมันมีรถสัญจรวิ่งผ่านเดี๋ยวมีมอไซค์ ขึ้นเตือนนะครับถ้าบอกว่า Rear Cross Traffic Alert เนี่ยสามารถใช้งานได้จริง แต่เงื่อนไขคือต้อง safety ตัวเองด้วยโดยการคาดเข็มขัดนิรภัย หลักๆตัว Rear Cross Traffic Alert จะใช้งานในกรณีนี้นะครับ ก็เท่ากับว่ามีประโยชน์ในกรณีใช้งานในชีวิตประจำวัน ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาลองใช้ตัวระบบฟังก์ชันหนึ่งที่มันมาพร้อมกับตัวระบบ Adaptive Cruise Control ระบบที่เป็นตัวระบบ Advanced Safety ที่ผมเปลี่ยนสวิตช์ให้นะครับเหมือนกับตัวต่างประเทศที่มีคือตัว Speed Limit Speed Limit เนี่ยจะมีประโยชน์ในกรณีที่รถเนี่ยต้องการล็อกความเร็วไว้ที่ความเร็วที่กำหนดไว้ตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดบางประเทศนะต่างประเทศเนี่ยบางประเทศเนี่ยเขาซีเรียสมากกับการล็อกความเร็วหมายถึงการใช้งานเกี่ยวกับตัวความเร็วบนท้องถนนนะครับเขาจะมีขีดจำกัดที่ชัดเจนในกรณีที่เกินหรือกล้องจับความเร็วหรือตำรวจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจับได้ว่ารถเนี่ยมันมีความเร็วที่เกินกฎหมายกำหนดไว้เนี่ยอาจจะมีค่าปรับหรือข้อลงโทษเนี่ยที่รุนแรงกว่าประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยเนี่ยไม่มีนะตัวสเปคพวกนี้ แต่ประเทศไทยนะครับสามารถใส่สวิตช์แล้วก็เปิดการใช้งานเกี่ยวกับตัวระบบ Speed Limit จะมีประโยชน์ในกรณีไหนกรณีกล้องเหมือนกัน ในต่างจังหวัดนะบางทีเราเห็นรูปกล้องกำหนด 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้างหน้าจะมีกล้องแล้ว บางทีตัวเราเองเนี่ยไม่รู้ว่าจังหวะเท้าเราช่วงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ความเร็วเกินกำหนดหรือเปล่า อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ วิธีล็อกนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ผมต้องการล็อกตัว Speed Limit ไว้ที่ 60 เอาตอนนี้เลย ผมเปิดระบบนะครับให้ขึ้นโชว์ ตอนนี้มันจะขึ้นโชว์ Limit Off อยู่นะครับ เท่ากับว่าตัวระบบเนี่ยยังไม่เปิดการใช้งานเกี่ยวกับตัวล็อก Speed Limit ไว้นะ พอเปิดระบบเสร็จปุ๊บดันก้านลงมา1ที มันจะล็อกไว้ที่ความเร็วที่เราล็อกไว้นะตอนนั้นเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าจะล็อก 60 ตอนนี้ 51 นะ ผมล็อกไว้ที่ 51 ปุ๊บ เท่ากับว่าหลังจากนี้นะครับผมจะขับความเร็วมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว จะเป็นความเร็วเท่าที่ผมล็อกไว้เท่าตรงนี้นะครับ ตอนนี้ถนนโล่งยาวๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ ตอนนี้ความเร็ว 49 ผมเหยียบคันเร่งเนี่ยผมเหยียบจนมิดเท้าแล้ว เนี่ย ถ้าผมกระแทกอย่างนี้ถึงจะไปนะ Limit off ถ้าเราต้องการจำเป็นต้องใช้จริงๆ Limit เขาจะล็อกไว้ที่ความเร็วนั้นพอผมกระแทกคันเร่งค่อยออกไปนะครับหรือต้องการล็อกความเร็วมากขึ้นกดล็อกใหม่ตอนนี้ผมต้องการล็อกอยู่ที่50ถ้าผมแตะคันเร่งแบบธรรมดานะ มันจะอยู่ความเร็วคงที่นะตอนนี้50เนี่ยตอนนี้ผมเหยียบคันเร่งสุดแล้ว ถ้าผมกระแทกคันเร่งไป เท่ากับว่าผมต้องการ kick down มันจำเป็นที่ต้องใช้ความเร็ว ระบบนี้ก็จะถูกตัดแล้วก็ off ไปชั่วคราวนะครับแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติในกรณีที่ความเร็วต่ำกว่าที่เราล็อกความเร็วไว้ณตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาลองใช้เกี่ยวกับตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะครับที่อยู่ในรุ่น Pajero Sport ในรุ่น GT Plus ที่เติมแต่งตัวออปชันเข้าไปสำหรับ Mitsu BNT เท่านั้น การใช้งานของตัวระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยของ Pajero Sport ในทุกรุ่นนะครับที่ใช้งานอยู่จะทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง แต่ไม่ stop and go นะ รถหยุดนิ่งเสร็จปุ๊บ ระบบตัด 2 วินาที ระบบจะสั่งให้เราเนี่ยทำงานต่อ โดยการตัดมาที่ระบบแมนนวลแล้วต้องแตะเบรกเองละ รถจะทำงานแค่นั้นนะครับ แล้วถ้าในกรณีที่เราไม่ทำงาน ระบบเตือนการชนจะทำงานต่อเนื่องเองนะครับ ไอตัวระบบนี้นะครับ GT Plus มันไม่มี แต่เราใส่เพิ่มเข้าไป วิธีการใช้งานเหมือนกับตัว Pajero Sport ในรุ่น GT Premium ขับ 2 ขับ 4 เหมือนกันเป๊ะ วิธีการใช้งานเหมือนเดิมครับ เปิดระบบล็อกความเร็ว เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้โชว์ตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดระบบอันดับแรก หลังจากนั้นล็อกความเร็ว หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของตัวรถและต้องการล็อกความเร็วให้มันสัมพันธ์กับคันข้างหน้า คันข้างหน้าวิ่งเท่าไหร่ แล้วก็วิ่งอยู่ในความเร็วที่สัมพันธ์กับคันข้างหน้า คันข้างหน้าความเร็วต่ำกว่าเราล็อกไว้ รถเราก็จะปรับความเร็วลงตามคันข้างหน้านะครับ ณ ตอนนี้ผมล็อกไว้ที่ 83 คันข้างหน้าความเร็วต่ำกว่านะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้แตะเบรกนะ ระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานแล้ว ตัวเซ็นเซอร์นะครับจะทำงานอยู่ที่โลโก้ Mitsubishi ด้านหน้าของ New Pajero Sport นี้นะครับ วิธีการใช้งานก็เหมือนกับในรุ่นท็อปทุกอย่าง สามารถปรับได้ 3 ระยะ ระยะ 10 เมตร ระยะ 5 เมตร นะครับ ถ้าอยากใกล้หน่อยนะครับ อยากใกล้หน่อย เวลาล็อกความเร็วแล้วคันหลังไม่ด่า ปรับระยะ 5 เมตรไปเลย หรือ save ไว้ก่อน เราใช้ยังไม่ค่อยคล่องนะครับสำหรับใครที่มีฟังก์ชันนี้อยู่แล้วยังไม่เคยใช้ ยังใช้ไม่คล่องนะครับ ปรับไว้เลย 15 เมตร รถก็จะรักษาระยะห่างให้มันไกลกว่าระยะปกติที่ตั้งไว้ แต่ตัวผมเองใช้คล่องแล้ว เดี๋ยวผมปรับไว้ระยะ 5 แล้วกัน เดี๋ยวเขาด่าเอา หลังจากนี้นะครับ ระบบนี้จะทำงานโดยการล็อกความเร็วตามข้างหน้าไปเรื่อยๆ บางทีเราอยากพักเท้า ระยะทางไกลๆ ระบบเนี่ยมีประโยชน์นะครับ ระบบมันจะควบคุมความเร็วให้ balance กับคันข้างหน้านะครับ และจะทำการทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง จะสามารถเติมความเร็วได้ 2 กรณี กรณีแรกคือเร่งความเร็วไปเลย แต่ความเร็วถ้าเป็น Adaptive เนี่ยเราไม่แนะนำแบบนี้ เราแนะนำให้ดันก้าน ตอนนี้ผมต้องการดันก้าน ผมล็อกไว้ที่ 87 นะ ตัวเขียวๆนี้ดูนะครับ นี่ตัว 88 89 90 91 แต่ความเร็วข้างหน้ามันน้อยไง มันก็ยังคงแบบนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาหักออกเปลี่ยนเลน change lane ที่ไม่มีวัตถุสิ่งกีดขวางหรือรถคันข้างหน้าอยู่นะครับผมหักเปลี่ยนเลนออกปุ๊บ ระบบคันหน้าจับไม่ได้แล้วว่าไม่มีวัตถุที่กีดขวางตัวรถเราอยู่ เขาจะทำการเพิ่มความเร็วไปถึงความเร็วที่เราล็อกไว้สูงสุดคือ 97 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมต้องการล็อกไปที่ 100 กดไปทีละ1เพิ่มทีละ1นะครับ ถ้าต้องการเพิ่มทีละหลาย ๆ ความเร็วกดค้างไปครับ 10 กดค้างเพิ่มทีละ 5 กด 1 เพิ่มทีละ 1ถ้าต้องการลดความเร็วล่ะ บางทีวิ่งมาเร็วๆ อุ้ยระบบแม่ง กลัวไม่ทำงาน กดค้างครับ เพิ่มทีละ 5 ลดทีละ 5 เช่นเดียวกัน มาลองใช้ให้ดูครับสำหรับตัว Adaptive Cruise Control ที่มีในรุ่น Pajero GT Plus นะ ที่ Mitsu VNT จัดเตรียมแล้วก็ติดตั้ง Accessory อุปกรณ์ตกแต่งเข้าไป เหมาะกับลูกค้ากลุ่มที่อยากได้ฟังก์ชัน แต่อยากได้ราคาถูก ได้ลดราคาถูกและได้ฟังก์ชันที่เป็น Advanced เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน พามาลองใช้เกี่ยวกับตัวระบบ Blind Spot นะครับที่อยู่ในรุ่น GT Plus GT Plus ไม่มีนะ ต้องย้ำก่อนเดี๋ยวใครมาดูกลางคลิปแล้วบอกเอ้ยเอาทำไมรุ่นนี้มี ผมเคยนะ เคยเจอแบบมีโวยวายแบบเฮ้ยทำไมรุ่นนั้นมีทำไมรุ่นนี้มีแล้ว dealer อื่นทำไมไม่มีก็ต้องแจ้งกันตรงนี้ว่าเราเป็น option ที่เราติดตั้งให้สำหรับ Mitsu VNT เท่านั้น บางคนที่มาออกรถกับเราเราก็สามารถติดฟังก์ชันได้นะครับวิธีการเปิดนะครับในกรณีที่ต้องการใช้งานในตัว Blind Spot นะ Blind Spot เนี่ยสามารถเปิดจากตัวเรือนไมล์ได้เลยนะครับเราต้องตั้งค่าโดยการเปิดมันจะมีสวิตช์ control อยู่นะครับแต่ความเร็วตอนนี้มันไม่ได้ต่ำกว่าศูนย์เท่ากับว่าความเร็วไม่ได้ศูนย์เนี่ยมันจะตั้งค่า setting เกี่ยวกับตัวเรือนไมล์ไม่ได้ ตัวระบบจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับในกรณีที่ปิดอยู่ ถ้าเปิดแล้วอย่างของผมเปิดแล้ว มันมีสัญลักษณ์บอกชัดเจนนะมีทั้งตัวกระจกมองข้างแล้วก็ตัวเรือนไมล์นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นหน้าจอปกติตอนนี้ผมขับตามคันข้างหน้าอยู่นะอันนี้ไม่ได้ล็อกความเร็วนะครับไม่ได้ใช้ Adaptive Cruise Control นะ ตอนนี้ที่กระจกเตือนแล้วผมเปิดปุ๊บขึ้นเตือนโชว์นะครับ มันไม่ได้ขึ้นแค่กระจกมองข้างอย่างเดียวนะมันขึ้นเตือนโชว์ตรงนี้ด้วยไอ้พวก Blind Spot LCA เปิดพร้อมใช้งานเลย 3 ระบบนี้จะมารวบกันหมดเลยคือระบบ Blind Spot Warning นะครับเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน Lane Change Assist นะครับ LCA เตือนขณะเปลี่ยนเลนในกรณีจะเปลี่ยนเลนแล้วมีวัตถุที่เป็นสิ่งกีดขวางวิ่งขึ้นมาด้วยความเร็วนะครับ LCA จะทำงานบางรายการต้องเพิ่มตังค์นะก็ต้องพูดกันนะตรงนี้นะ เรือนไมล์ LCD ขนาด 8 นิ้วชุดนี้บ้างนะครับสำหรับตัว Pajero Sport เนี่ยตัวในรุ่น GT Plus มันจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ที่เป็น 8 นิ้วแบบธรรมดาเลยตรงกลาง แต่พออัปเกรดเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าหน้าตาเขาหล่อเหลาเอาการเลย การใช้งานเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากใช้งานให้บ่อยขึ้น เพราะฟังก์ชันของหน้าจอตัวการแสดงผลของหน้าจอมันชัดนะครับเพราะเราเบิกแท้มาใส่ย้ายจากตัว GT Premium ย้ายลงมาใส่ในรุ่นนี้เลยนะครับและการใช้งานทุกอย่างที่มีใน GT Premium นะครับสามารถใช้งานได้เหมือนกันในรุ่นนี้นะครับ และ เราตั้งค่านะครับให้มันเหมาะกับการใช้งานของรถคันนี้เลย ถ้าว่าระบบถ้ามันมี Blind Spot Blind Spot Show สามารถเปิดปิดได้ผ่านตัวระบบ Switch Control ที่พวงมาลัยนะครับรวมไปถึงตัวการใช้งานเกี่ยวกับตัวเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าทุกอย่างสามารถใช้งานได้หมดและโชว์ทั้งหมดนะครับตั้งค่าดูค่าต่างๆของตัวสวิตช์นะครับ แล้วก็ทำงานผ่านตัวสวิตช์ของแท้ชุดนี้นะครับที่ติดตั้งเข้าไปในรุ่น GT Plus แบบ GT Premium นะครับ ทีนี้สามารถดูค่าอะไรได้บ้างมาดูซิ น้ำมันในถังวิ่งนี่อีกกี่กิโล อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน 17.8 กิโลเมตรต่อลิตร ระยะทางที่วิ่งมาทั้งหมดณตอนนี้อยู่ที่ 270 โลโหเอาเรื่องนะเนี่ย trip B ที่ reset อีกรอบหนึ่ง 96 กิโล มันดูได้หมดนะครับ รวมไปถึงพวกฟังก์ชันเกี่ยวกับการตั้งค่าเกี่ยวกับเรือนไมล์สามารถใช้งานได้หมด มันจะมีระบบการตั้งค่า แต่ไอตัวการตั้งค่านั้นเนี่ย มันจะตั้งค่าได้ในกรณีที่รถเนี่ยความเร็วศูนย์เท่านั้นนะครับ สามารถดูค่าได้หมดนะ แต่ตอนนี้ความเร็วมันเกิด ผมก็ไม่ได้เปิดอะไรให้ดู เพราะว่าตัวฟังก์ชันมันไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ แล้วก็ตัวการตั้งค่ามันก็เหมือนกับ GT Premium หลายคนเคยพูดถึงไปแล้วแหละ ตัว Instructor เกี่ยวกับตัวยูทูบเบอร์เขาก็เคยบอกไปแล้วแหละว่าวิธีการใช้งานรวมไปถึงตัวผมเองด้วยวิธีการตั้งค่าเรือนไมล์ก็สอนไว้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะมาพูดถึงก็ตัวหน้าจอนะครับ เราพยายามเซตเราพยายามติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งให้มันแท้แล้วก็เบิกใหม่ มันจะสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ แล้วอายุการใช้งานมันก็เหมือนของแท้ที่มาจากโรงงานนะครับ มันมีปลั๊กรองรับการใช้งานก็พร้อมกับการใช้งานทั้งหมดนี่ให้ดูเรือนไมล์ คือมัน sync กันขนาดที่ว่าตัวปลั๊กเบรกเบรกผมเบรกนะ ตอนนี้ผมเบรกไฟเบรกติดนะครับ เป็นไง ไม่ธรรมดานะ มันคือมันใช้ได้หมดอ่ะพูดง่ายๆ แล้วคันนี้มีออปชันที่หลายๆคนอยากได้และหลายๆคนรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับชีวิตลืมบอกเรือนไมล์นะครับ ไม่เชื่อมต่อระบบ Mitsubishi Remote Control นะ เพราะว่าตัวระบบ Mitsubishi Remote Control เนี่ยมันจะต้องเบิกหน้าจอใหม่มา แล้วก็การเชื่อมต่อของตัวแอป Mitsubishi Remote Control ที่สั่งการผ่านตัวแอป เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้งานได้ในรุ่นนี้นะครับ เพราะมันไม่ได้มีระบบส่วนควบ แต่ถามว่าถ้าต้องการใช้ทำได้ไหมทำได้ แต่งบจะสูงขึ้นมาอีก เราพยายามรวบรัดอะไรที่มันเป็นประโยชน์ อะไรที่น่าจะมีประโยชน์สำหรับลูกค้า และเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ได้ครับ ก็ยังคงย้ำนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการเลือกรถคันหนึ่งที่ราคาเนี่ยมันไม่ได้แพง หรือมันไม่ได้เป็นตัวท็อป บางรายการเราไม่ได้ใช้ เราอยากได้แค่ตัวเริ่มต้น แต่ถ้าบางรายการเราได้ใช้ล่ะ รถคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้สำหรับลูกค้าที่ต้องการเลือกรถคันหนึ่งไปใช้ในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปให้ครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสนะครับนำรถ Mitsubishi Pajero Sport ในรุ่น GT Plus เนี่ยราคา 1,374,000 บาท สีขาวบวก 15,000 บาทเนี่ยมาทดลองเกี่ยวกับตัวระบบเกี่ยวกับ Advanced Safety ที่ในรุ่น GT Plus ไม่มีแต่ Mitsu VNT จะเตรียม และก็ติดตั้งให้กับสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถจาก Mitsu VNT บางรายการต้องเพิ่มตังค์นะ และบางรายการอยู่ใน list ที่มันไม่ต้องเพิ่มตังค์ก็ได้นะครับ และบางรายการที่เราพูดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนก่อนเปลี่ยนเลน LCA ระบบ Rear Cross Traffic Alert รวมไปถึงตัวระบบที่เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวจอ LCD ขนาด 8 นิ้ว พร้อม Switch Control ที่พวงมาลัยเปิดระบบฟังก์ชันเกี่ยวกับตัว Speed Limit นะครับที่มันมีปุ่ม Speed Limit มาเพื่อล็อกระบบความเร็วไว้ให้นะครับ ซึ่งระบบทั้งหมดที่เราติดตั้งเข้าไปในคันนี้นะครับ เราเตรียมพร้อมเราเตรียมมาเพื่อเตรียมให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถจาก Mitsu VNT แล้วไม่รู้ว่าจะไปติดตั้งฟังก์ชันพวกนี้ได้จากที่ไหนสำหรับรถคันนี้ครับเหมาะกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มพ่อบ้านที่ต้องการได้ออปชัน ที่มันเหมือนกับตัวท็อปแต่ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะ เคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเราไม่ได้เน้นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการใช้ฟังก์ชันทั้งหมดของตัวรถนะครับ อยากได้แค่บางรายการเท่านั้น และได้ราคาตัวเริ่มต้น และได้ฟังก์ชันแบบที่เราคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์กับชีวิตมากกว่านั้นสำหรับใครนะครับที่อยากได้ระบบ Advanced Safety ทั้งหมดของตัวรถเนี่ยที่มันมีในตามโฆษณาที่เขาพูดไว้เนี่ยผมดันไป GT Premium ดีกว่า ไม่แนะนำว่าให้ติดตั้งทั้งหมดในรุ่น GT Plus ถ้าเทียบกับปริมาณมูลค่าที่มันต้องเพิ่มแล้วจริงๆเนี่ยในรุ่น GT Premium น่าจะคุ้มกว่านะครับ คลิปนี้ผมพามาลองพามาทดสอบเกี่ยวกับการใช้ระบบที่เราติดตั้งจาก Mitsu BNT เท่านั้นนะครับ ส่วนฟังก์ชันของตัวรถเดิมเนี่ยผมจะไม่พูดแล้วเพราะเคยพูดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้จะพามาลองใช้งานจริง ๆสำหรับใครนะครับที่ต้องการทดลองขับหรืออยากลองใช้เกี่ยวกับตัวระบบ Advanced Safety ที่เราติดเข้าไปในรุ่น GT Plus เนี่ยสามารถติดต่อนะครับโดยการ add QR code ที่ผมปักไว้ให้ตรงนี้นะครับเพื่อลงทะเบียนนะครับแจ้งผมว่าเอ้ยวันนี้สะดวกไหมอยากจะเข้ามาทดสอบระบบ อยากจะเข้ามาทดลอง แล้วก็มาทดลองขับเกี่ยวกับระบบ แล้วก็ตัดสินใจจอง อยากลองก่อนได้ไหมได้ครับ แอดไลน์ QR code อยู่ตรงนี้ พิมพ์เข้ามาหาผมได้เลย ผมจะเตรียมตัวเพื่อมาดูแลเองจะให้คำปรึกษาเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับโทรหาผมโดยตรงได้เลย 0916966556 โซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Fanpage Line แอดแล้วก็ Line ส่วนตัวของผมเองนะครับ สามารถติดต่อกันได้ทุกช่องทางนะครับ ทั้งตัว Fanpage ที่เป็นตัวช่องเองก็ดี ทั้งตัวมิตซูบิชิเองก็ดีที่ผมดูแลเองก็ดีนะครับ ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วนะครับ ผมรีวิวเอง ผมขายเอง คลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ